ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น วันที่ 29 เช้าวันที่ 29 ธันวา ก็วันนี้ก็ตามคาดนะครับ ตามพยากรณ์ ที่บอกว่าเช้าวันที่ 29 นี้หิมะจะตก ก็ ตื่นขึ้นมาก็เราก็ได้เห็นหิมะตกจริงๆครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ประมาณ 0 องศา ก็พอดีพอดีนะครับหิมะตก ถ้า อุณหภูมิสูงกว่านี้ ตกลงมาก็มันก็จะละลาย ตอนนี้ก็ 0 องศาก็พอดีตกลงมาก็มันก็ไม่ละลายก็เต็มท้องถนนไปหมด ที่หน้าบ้านนะครับ สงสัยจะตกทั้งวันวันนี้ ตกมาก็ลำบากครับ ใหม่ๆนี่ก็ดู เห็นก็สนุกสนาน ชอบ เวลาหิมะตก แต่พอนานๆไป ก็ชินนะครับ ชินเห็นก็ธรรมดา ไปไหนมาไหนลำบากครับหิมะตกนี่เวลาเดินทาง เพราะมันจะลื่น จะเป็นน้ำแข็งแล้วก็ลื่นแล้วก็เดินก็ลำบากต้องมีรองเท้าพิเศษ รองเท้าธรรมดาไม่ได้ครับลื่นหัวแตกแน่นอน สถานการณ์ที่อังกฤษปัจจุบันก็ ติดปัญหาโควิดนะครับโควิดสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่อันตรายติดกันได้เร็ว ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ ติด คนติดใหม่ก็ประมาณสัก 40,000 คน 40,000 กว่าคน แล้วก็ ตายประมาณเกือบ 400 ก็ 390 นี่แหละ ก็ถือว่ายังติด เยอะแล้วก็ตายเยอะ เขาถึงมี ส่วนที่ผมอยู่เชฟฟิลด์นี่ประมาณ tier 3 tier 3ก็ไม่ถึงกับล็อกดาวน์ ก็ห้างร้านอะไรต่างๆก็เปิดตามปกติ แต่ก็ร้านที่ปิดก็คือร้าน คือพวกร้านอาหารพวกผับ ร้านอาหารก็ให้ได้แค่ take away แต่ผับนี่ปิดแน่นอนผับพวกยิม โรงเรียนก็ไม่รู้ว่าปิดหรือเปล่า บาง ก็ไม่แน่ใจนะ ก็ยังไม่รู้ Tier 3ส่วน tier 4นี่ก็เหมือนคล้ายๆล็อกดาวน์ก็ปิดหมดทุกอย่าง ก็เขาก็ไม่กล้าล็อกดาวน์รัฐบาล เพราะว่าเขาจะต้องใช้จ่ายช่วยเหลือ พวกห้างพวกอะไรต่างๆ ห้างร้านต่างๆ พวกธุรกิจอะไรต่างๆ ก็ไม่กล้า ก็เขาก็เลยจัดเป็น tier ๆไป จัด tier 1 tier 2 tier 3 tier 4ถ้า tier 5ก็ถือว่าล็อกดาวน์ tier 4ก็ยังโอเคพอไปได้ พอให้ธุรกิจเดินไปได้ แต่ก็ tier 4นี่ก็ไปหากันไม่ได้ ก็ tier 3ก็ยังโอเคอยู่ ญาติพี่น้องก็ยังมาหากันได้ ช่วงนี้ไปไหนก็ต้องระวัง เพราะว่าไม่แน่ไวรัสมันอาจจะมาทางอากาศก็ได้ มาจากหิมะก็ได้ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมายังไง ก็อยู่อย่างหวาดผวา อยู่อย่างแบบน่ากลัว แต่ก็ไม่ถึงกับแบบตกใจจนแบบเครียด หรือซีเรียสอะไรทำนองนี้ แล้วก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดาแต่ก็ต้องระมัดระวังบ้างเป็นพิเศษสำหรับคนไทยหรือว่าคนต่างชาติที่มาอยู่อังกฤษ ก็หลักๆก็อยากจะกลับไปบ้าน กลับไปบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ อยากกลับ เพราะว่าอยู่ที่นี่แล้วก็รู้สึกว่ามันน่ากลัว แต่เราก็ทำไงได้ กลับก็ไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้ เราก็ต้องสู้กันต่อไปนะหิมะเริ่มตกแรงขึ้นมาแล้วครับ ตกหนักแล้ว ก็เคยตกหนักสุดก็ประมาณสูงประมาณเพียงเข่าแถวนี้ ปีที่แล้วไม่ตกเลย ปีที่แล้วตกนิดเดียวเอง ตกมาถึงสายๆหน่อยก็ละลายหมด แต่ปีนี้คิดว่าน่าจะตกหนัก ตกมากกว่าปีที่แล้ว ปีนี้พยากรณ์ถูกต้อง หิมะจะตกก็ตกจริงๆ อาทิตย์ที่แล้วก็เขาพยากรณ์อยู่ว่าหิมะจะตก แต่พออยู่ไปอยู่มาเอาอุณหภูมิมันสูงก็เลยกลายเป็นฝนหิมะ ก็เลยมีแต่ฝน ครับนี่ก็เป็นการอัปเดตของหิมะตกเยอะที่สุดเท่าที่เห็นนะครับในปีนี้ก่อนจะถึงปีใหม่ ก็เป็นอะไรที่เห็นแล้วก็รู้สึกดีขึ้น เปลี่ยนบรรยากาศที่เหงาเหงาเศร้าๆซึมๆนะครับ เนื่องจากไวรัสเห็นหิมะหน่อยก็รู้สึกดีขึ้น ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็จะอัปเดตอีกทีก็รอดูนะครับ ครับแค่นี้ก็สวัสดีครับ